สำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ ถ้าคนที่มีคู่ก็แน่นอนมีความสุข แต่ถ้าคนที่รู้สึกวันนั้นไร้คู่ ยิ่งเฉพาะบางคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาด้วยอะค่ะ ก็อาจจะรู้สึกห่อเหี่ยวได้นะคะ ฉะนั้นเราก็มีวิธีดูแลจิตใจนะคะ ในช่วงเวลาที่วันนั้นไม่ใช่ความสุขของเราอะค่ะ วันแห่งความรักที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้เป็นสัญลักษณ์ของความรักตัวเองนะคะ วิธีรักตัวเองที่ง่ายที่สุดก็คือการบอกรักตัวเองเรียกว่า self talk นะคะ วันนั้นเราตื่นขึ้นมานะคะเราก็ส่องกระจกและบอกตัวเราเลยว่าวันนี้เรารักตัวเองนะคะ เราอยากจะเห็นตัวเองมีความสุขยังไง เราอยากให้กำลังใจตัวเองแค่ไหน เราทำให้มันเต็มที่ได้เลยนะคะ และวันนั้นทั้งวันนะคะจะเป็นวันที่เรารู้สึกดีกับตัวเองนะคะ คนที่เกิดมาเพื่อรักเราตลอดเวลาคือตัวเราเองนั่นแหละ ฉะนั้นเราก็ดูแลตัวเราและอย่าลืมที่จะเติมความรักให้กับตัวเรานะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ เป็นวันแห่งความรัก เราทำให้มันมีคุณค่าได้เลยนะคะ นอกจากที่เราจะบอกรักตัวเองแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะบอกรักกับคนอื่น หรือทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่น ให้คนอื่นรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่มีความหมายนะคะ เช่นบอกรักคนในครอบครัวของเราเพื่อนเราหรือใครสักคนที่เราอยากให้เขารู้ว่าเรารักเขา เราให้เขาได้เลยนะคะ และวันนี้จะเป็นวันที่มีความหมาย วันที่เรามีโอกาสได้กลับมารักและดูแลตัวเองนะคะ